ที่หอพักของไหมได้ชวนเพื่อนมานัดคุยกัน
เที่ยวร้านเหล้ากันปะ รู้สึกเบื่อๆที่ต้องมานั่งแอบครูกิน
เอาดิ กูเบื่อชิบหายเลยตอนเนี้ย กูอยากไปตี้กับสาวอะไรเงี้ย
เออ ว่าแต่มึงเถอะโยก ทำไมนั่งเงียบจังวะ เหล้าคนที่บ้านมาอีกแล้วเหรอวะ
เออดิ เหี้ยแม่งเบื่อชิบหายเลยว่ะ
เออ เอาหน่าอย่าไปเครียด
นี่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  กูมียาบ้าว่ะ เอาป่ะ อยากลองไหม ยาบ้า ของดีด้วยนะ
เอาดิ
มันต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อนกู พวกกูจะมีอะไรใหม่ๆให้ลองด้วย
โดดกันปะวะ
โดด
ไปห้องน้ำกัน กูได้ยา
เอาเด็กกูขี้เกียจเรียนคณิตว่ะ เรียนแม่งไม่เข้าใจ
เออ แม่งสอนอะไรไม่รู้
เออ นั่นสิ
เว้ย กูขายอยู่ อย่าเพิ่งสนใจ
เออ วันนี้เอามาจากไหนวะ
แน่นอนสัตว์ กูเปลี่ยนจากผู้เสพมาเป็นผู้ขาย ได้เงินเยอะสัส
พ่อมึงเป็นพ่อค้ารายใหญ่ด้วยเหรอวะ
เออสิวะ
เย็ดแม่
ไอ้ควยเอ้ย
สุดยอดเลย
เออสิวะ พ่อกูรวย
ไหนเอามาลองบ้างดิ
ขอลองหน่อยได้ไหม อยากลองเลยเนี่ย ลองก่อนเลย
แล้วก็บทที่จบ ตีนสั่นเลย
ของแม่งดีจริง
ของดีมาก
ขณะที่ห้องน้ำ อายได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดของการมั่วสุม
เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
ห้องน้ำ
มีพิรุธนะ อะไรอยู่ในมือ อะไรอะ ถ้าไม่บอกจะฟ้องครูว่าทำตัวมีพิรุธนะ อะไรขาวๆ
ยืนถ่าย
ไม่มีเลยครับ
ยืนถ่าย มันต้องมีฉากกู
เฮ้ย นะ อย่า
ทำไมเพราะยาเสพติดมันร้ายแรงขนาดไหนอะ
ยาเสพติด
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะ
ไม่ได้ดูด
ไม่ได้ดูด เราไม่ได้ดูดเลย
มันทำร้ายสมองแกมากเลยรู้ไหม
ไม่ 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 เราฉลาดขึ้น
หลังจากนี้ขอให้ทุกคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีอนาคตที่ดี ไม่มั่วสุม ห่างไกลกับยาเสพติดนะคะ ยาเสพติดมีโทษร้ายแรงมาก